สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการสุขภาพดีด้วยน้ำผลไม้ตาดอยคำ วันนี้เรามีผู้ร่วมชิมผลไม้ของเราสี่คนครับคนแรก
ครับแม่
ครับ ใจเย็น
เอาแม่มารับแล้วมา
มาสุขภาพดีสุขภาพดี หนึ่งขวดหนึ่งกล่องครับ สองกล่อง สามกล่อง และสี่กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แกพี่
แกดิ
อ้าวเหรอกินด้วยเหรออ้าวพร้อมนะพร้อม
ต้องเขย่าวะ
เขย่าเขย่าก่อนดื่มครับเขย่าก่อนดื่ม
เดี๋ยว
ตกสะเก็ดตกสะเก็ด
มันจะพอไหมเนี่ยปกติผมกินวันละหกกล่อง มะเขือเทศมะเขือเทศตามอีกสิบสองลูกครับ
วันละหกกล่อง ตายแล้วสี่กล่องหมดแล้ว
สี่กล่องเลยไม่เข้าที่ครับ
อ๋อ อ่ะ
เอาจริงเหรอ
อ่ะจริงเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจป่ะ
พร้อมนะครับพร้อมพร้อมทุกคนพร้อมนะ
ยังแป๊บ
อ้าว
เปิดฝารอแล้ว
โอ้พร้อมนะครับพร้อมนะหนึ่งสองสาม
จริงแล้วเหรอ
อืม
เป็นมะเขือเทศเพื่อสุขภาพนะครับ
มันอร่อยมากเลย
อืม ไม่ไม่
ผม น้ำมันเหมือนซอสมะเขือเทศอ่ะ
ได้ได้
ยังไม่หมด
ไป
อืมไอ้เหี้ย เดี่ยเดี่ยเดี่ย
ใครบอกว่ามะเขือเทศนั้นไม่มีประโยชน์มีประโยชน์สุดๆครับ มีประโยชน์
เหี้ยเอ้ย
อย่าลืมนะครับสุขภาพที่ดี เลือกดอยคำสิครับแล้วคุณจะติดใจ
ไม่เลือกเหี้ย
เช้าเมื่อไรก็แวะมาซาบันดิลาบัน